สวัสดีครับอยู่กับผมแสบนะครับในช่องนายแสบนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซ่อมมือถือเปิดไม่ติดแบบที่ไม่มีเหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ซึ่งเทคนิคและวิธีการซ่อมมือถือแบบนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถที่จะนำไปใช้ดูคลิปนี้แล้วสามารถที่จะนำไปทำเองที่บ้านได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะฮะกดไลค์ตามกด Subscribe และกดแชร์ในช่องนายแสบเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าเครื่องนี้นะฮะมาก็คืออาการเปิดไม่ติดนะครับ ดูจากการวัดกระแสจับ supply ดูนะฮะเครื่องไม่กินกระแสนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง วิธีการของผมนะฮะนี่นะฮะนี่คือน้ำยาลอนสันนะฮะแล้วก็ไฟจุดเข้าไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะฮะแต่ผมลองเอาไฟเผาดูก่อนนะอันดับแรกเลยนะครับ ก็เนื่องจากว่าเครื่องนี้ราคาไม่ได้แพงมากมายนะครับก็ลูกค้าเอามาซ่อมที่ร้านนะ ครั้งแรกนะครับที่ผมใช้วิธีการซ่อมแบบนี้ ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่านะถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเครื่องมันตายมาอยู่แล้วนะฮะ หลังจากที่เราเผาสักประมาณสัก5วินาทีนะครับ ก็ มาลองประกอบ กลับเข้าไปใหม่ดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่า เครื่องมันจะกลับมามีชีวิต เหมือนเดิมหรือเปล่านะเราจะชุบชีวิตมันด้วยการเผาไฟได้หรือเปล่านะ ก็ น้องๆหนูๆนะฮะถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วก็กรุณานะครับน่าจะมีผู้ปกครอง อยู่ใกล้ๆให้คำแนะนำด้วยนะครับ เดี๋ยวจับ supply นะครับคีบบวกคีบลบเข้าไปนะครับ ลองดูแล้วแบตเตอรี่ไม่มีนะครับแบตเตอรี่หมดนะครับลองดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ถ้าติดก็ <laughs> น่าติดจริงๆฮะติดขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับโอ้ นี่นะฮะ ไม่รู้สาเหตุ ที่ไม่ติดนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะแต่ว่า ผมเผาเลยนะฮะเผอิญดันติดขึ้นมานะครับแล้วก็ลองเดี๋ยวลองกดดูว่าปุ่มใช้ได้หรือเปล่านะครับทุกปุ่มไหมนะฮะ นี่นะฮะปุ่มใช้ได้นะครับ นี่นะฮะกดดูนะครับ ทุกปุ่มใช้ได้กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ มันช่างเป็นอะไรที่ง่ายแสนง่ายจริงๆเลยนะสำหรับ การซ่อม มือถือเครื่องนี้นะ เดี๋ยวลอง ใส่แบตกลับเข้าไปนะฮะเดี๋ยวลองเสียบชาร์จลองดูระบบชาร์จนะว่าจะ ชาร์จได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ สักครู่นะฮะสักครู่ ให้สมองมัน ได้ ประมวลผลนิดนึงนะฮะโอ้อากาศก็ร้อนมากเลยวันนี้อ้าวชาร์จเข้านะฮะชาร์จเข้าโอ้โห เนี่ยชาร์จก็เข้านะครับ นี่นะฮะรับตังค์ครับรับตังค์ลองดูระบบเสียงนะฮะระบบลำโพงนะครับ นี่ลำโพงดังนะครับ หลังจากที่ดูคลิปการซ่อมมือถือ และแนวทางการแก้ไขมือถือเปิดไม่ติดแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะครับ ดูคลิปแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องนายแสบให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สั้นๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ